ถ้าคุณอยากมีเงินล้าน ผมขอเวลาคุณ สาม นาทีได้ไหมครับ หลายคนจะบอกว่าคุณเอคะสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เอาตัวรอดได้ก็บุญแล้ว แต่ถ้าผมบอกว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา มีคนสามารถสร้างรายได้ได้ถึง หกแสน บาทใน หนึ่ง เดือน โดยที่ความเสี่ยงเท่ากับศูนย์ ถ้าคุณสนใจดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมอยู่ในตลาดออนไลน์มาทั้งหมด ห้า ปีครับ และใน ห้า ปีนี้ผมเริ่มต้นตั้งแต่การโพสต์ขายเอง ยิง ad ขายเอง และมีตัวแทนจำหน่ายเป็นจำนวนมาก มันทำให้ผมได้เรียนรู้ครับว่าในระบบตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมีข้อจำกัดและความเสี่ยงในการขาดทุนสูงมาก เพราะสิ่งที่ตัวแทนจำหน่ายต้องเจอตั้งแต่การสต็อกล้น ทุนจม ขายตัดราคา และที่สำคัญตัวแทนจำหน่ายมีรายได้จากช่องทางเดียวคือการขายสินค้าเท่านั้นครับผมเชื่อว่าไม่มีเจ้าของแบรนด์คนไหนมีความสุขกับเหตุการณ์นี้ครับ ผมจึงคิดระบบออนไลน์แนวใหม่ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน ซึ่งระบบนี้นะครับ คุณสามารถทำได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ไม่ว่าคุณจะเคยขายของออนไลน์ หรือไม่มีประสบการณ์มาก่อน คุณก็สามารถทำได้ อะไรที่ทำให้ผมมั่นใจมากขนาดนี้ ผมจะบอกว่าก่อนที่ผมจะมานั่งตรงนี้เพื่อถ่ายคลิปนี้ ผมได้มีการทดลองกับระบบนี้มาก่อน โดยการทดลองนี้ไม่มีการโปรโมทนะครับ ขีดเส้นใต้ว่าไม่มีการโปรโมทมีคนสามารถสร้างรายได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท เพราะในระบบนี้คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า คุณไม่ต้องแบกรับความเสี่ยง คุณไม่ต้องเสียเวลาไปส่งสินค้าเอง คุณสามารถสร้างรายได้ทุกที่ทุกเวลา หลักแสนหลักล้านต่อเดือน เพราะคุณจะมีรายได้ทั้งหมด เจ็ด ช่องทาง และมันจะมากขึ้นทุกวันครับ ผมเชื่อว่าหลายคนสนใจและอยากเข้าร่วมโปรเจกต์ แต่อาจจะมีคำถามว่าจะเริ่มต้นยังไงเพราะไม่เคยทำมาก่อน ไม่ต้องห่วงครับ เพราะผมได้เตรียมบทเรียนตั้งแต่ mindset และ skill set ผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ อย่างออนไลน์เรามีระบบ training อยู่ในเว็บไซต์ที่คุณสามารถเรียนรู้ได้ตลอดทุกที่ทุกเวลา ออฟไลน์เรามีห้องแห่งการเรียนรู้ มีการสัมมนาและมีการจัดแคมป์ผ่านการสอนจากตัวผมเองและโค้ชที่ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจทั้ง สิบ คนครับ ที่สำคัญผมเตรียม Head Office ใหม่เพื่อรองรับการเติบโตของทุกคนและ support ในทุกๆด้าน เพื่อให้ทุกคนที่เข้ามาในโปรเจกต์นี้มั่นใจได้ว่าคุณจะสามารถสร้างรายได้ สร้างสุข สร้างความมั่นคงและสำเร็จไปด้วยกัน เพียงแค่คุณลงมือทำ มากกว่านั้นผมมีสูตรสำเร็จที่จะบอกขั้นตอนว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้คุณมีรายได้เติบโตมากยิ่งขึ้นในทุกๆวันครับ ที่นี่ผมเตรียมทุกอย่างเพื่อ support ทุกคนพร้อมหมดแล้ว เหลือแค่คุณเอาหัวใจที่จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ โปรเจกต์นี้คุณไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าแม้แต่บาทเดียว ที่นี่ไม่มีคำว่าขาดทุน เหลือแค่ว่าคุณอยากได้รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ โอกาสมาถึงแล้วนะครับ พร้อมที่จะคว้ามันหรือยัง Neon Shine Your Life